สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะคะ เนาะ คลิปนี้นะคะ ขวัญทำให้ชาวโสดนะ ก็คือแบ่งเป็นสีธาตุนะคะ คลิปนี้ก็มาถึงชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็จะมีราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยว่า คนโสดธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะ คุณได้ ไพ่ Queen of Swan ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบนะคะ มีความเป็นแม่สูง หรือตอนนี้คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบอยู่นั่นเองนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เก่งทั้งในในเรื่องของ งานในบ้านและงานนอกบ้านนั่นเองนะคะนะ เป็นคนที่เก่งทุกสิ่งทุกอย่าง หาเงินก็เก่งนะคะ ทำงานบ้านก็เก่ง ซึ่ง ขวัญว่าตอนนี้นะคุณมุ่งหน้าไปในเรื่องของ อนาคตตัวเองไหมคะนะคะ พยายามที่จะ มองหา อนาคตตัวเองมองหาในเรื่องของ การสร้างรายได้นะคะ คุณโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานมากกว่านะคะ สำหรับบางท่านบางคนเนาะ เป็นการโฟกัสการทำมาหากินการหาเงินและ เป็นการโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากกว่านะคะ ที่สร้างรายได้ให้ตัวเอง เป็นการมองหา สิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะเนาะ เป็นการ มองหา ลู่ทางในการทำมาหากิน ลู่ทางในการสร้างอนาคตนะคะ นะ ที่จะให้ ตัวเองเนี่ยมีความสุขสุขสบายนะคะ เนาะ ชาวกรกฎก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะนะคะ คุณโฟกัสที่ตัวเอง มากกว่าที่จะโฟกัสเรื่องอความรักนะคะเนาะ ส่วนสำหรับบางท่านนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆนะคะเนาะ อา อาจจะด้วยความที่คุณเป็นคนขยันก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้คุณ อาจจะมีใครเข้าหาคุณเยอะแยะนะคะ มี หรือมีคนคุยเยอะ มีตัวเลือกเข้าหาคุณเยอะนั่นเองนะคะ ซึ่งขวัญแลดูเหมือนว่าคุณก็ ยังไม่ได้ใส่ใจใครสักเท่าไหร่นะคะ ก็ยังคุยๆดูยังเลือกๆดูอยู่นะคะนะ อืม อ่า สำหรับบางท่านนะคะ บางท่านก็จะเจอในสภาวะที่อยากจะออกจากสถานการณ์ บางสิ่งบางอย่างที่ใครคนหนึ่งอะค่ะ คือเขาดู เฉยๆกับคุณดูแบบว่าไม่ได้ สนใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะดูนิ่งๆกับคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะถามเขา เขาอาจจะแค่ถามคำตอบคำ หรือเขาอาจจะไม่ใส่ใจคุณสักเท่าไหร่ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยจะโรแมนติก หรือว่าจะไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะ โฟกัสไปที่ตัวเองมากกว่า หรือใครสักคนหนึ่งคุยกับคนที่เป็นชาวต่างชาติ คนที่อยู่ไกลกัน หรือเขาอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน อยู่แดนไกลกับคุณก็ได้นะคะ น่าจะมีปัญหาทางด้านการติดต่อสื่อสารเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ และขวัญว่าคุณอยากจะหยุดกับคนคนนี้แล้วอะค่ะ เนาะ อยากจะไม่อยากจะไปต่อแล้วนะคะ เนาะ เป็นการที่อยากจะจบลงแล้วกับคนคนนี้ที่ เขาเฉยชากับคุณนิ่งๆกับคุณและอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะคะนะ ซึ่งขวัญว่าคุณอยากจะ หยุดกับคนนี้แล้วล่ะ อยากจะจบกับคนนี้แล้วล่ะนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ การเดินทางนะ คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ อาจจะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะคะ คุณจะได้พบกับ คนใหม่ๆนะคะ เป็นพลังงานใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะ จะเจอจากการเดินทางนะคะ หรือคนที่อยู่แดนไกลนี่แหละนะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ความรู้สึกใหม่ๆ ซึ่ง ตอนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นั่นเองนะคะ พลังงานสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าได้ยิ้มยิ้มได้นะคะ ช่วงนี้เนาะ สำหรับบางท่านนะคะ ก็จะมีพลังงานของ คนที่คุณรอคอยอะค่ะ เนาะ มันเป็นพลังงานของคนที่รอคอยเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะมี เกณฑ์การกลับมาเจอกันมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ หรือบางท่านก็จะได้กลับมาคุยถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น กลับมาจบปัญหากันนั่นเองนะคะเนาะ สำหรับบางท่านก็จะจบปัญหาลงด้วยดี แล้วก็เป็นการที่จะ ต่างคนต่างไปนั่นเองนะคะ มาเคลียร์ปัญหาให้มันจบลงด้วยดีนะคะ สำหรับบางท่านบางคนก็จะได้ไปต่อกับคนที่คุณรอคอยนะคะนะ ไพ่อันนี้เป็นไพ่แห่งการสงบศึกนะคะนะ สำหรับบางท่านบางคนคนที่คุณรอคอยอะค่ะนะ จะได้ มีการสงบศึกเกิดขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั่นเองก็จะ ได้กลับมา สงบศึกแล้วก็ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการมาเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะเนาะ ส่วนสำหรับบางท่านบางคนที่มีพลังงานของการที่อยากจะจบกับคนที่นิ่งๆเฉยๆกับคุณนะคะ ขวัญว่าคุณจะ ตัดสินใจออกไปจากจากสถานการณ์นี้แล้วค่ะ คุณไม่เอาอีกแล้วนะคะ ใครที่ทำให้คุณเสียใจนะ ใครที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังไม่โอเคนะคะ คุณ เอ่อ เหมือนว่าจะยอมตัดใจออกไปจากเขานั่นเองนะคะนะ ออกไปหาสิ่งใหม่ๆ ออกไปหา ความรู้สึกที่มันอยู่ข้างหน้าคุณดีกว่านะคะ น่าจะดีกว่าอยู่ตรงนี้แล้ว เขาไม่ได้ใส่ใจคุณนะคะ ประมาณนี้นั่นเองนะคะเนาะ พลังงานชาวธาตุน้ำช่วงนี้ก็จะอยู่แบบ มีพลังงานที่หลากหลายนะคะเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ลองพิจารณาดูนะว่า ชาวธาตุน้ำทั้งหลายอยู่ในจุดไหนที่ขวัญพูดมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน ความรู้สึกของคน ที่คุณกำลังดิวอยู่หรือกำลังคุยๆอยู่นั่นเองนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างนะ เขาก็ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินเขานะคะ เขา มีพร้อมหมดแล้วนะคะ หรือใครสักคนหนึ่งที่ชาวธาตุน้ำดิวอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะฐานะดีพอสมควรนั่นเองนะคะ ซึ่งขวัญว่าช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์บ่จอยสักเท่าไหร่นะคะ มีความหงุดหงิด มีความที่จะไม่ค่อยอยากจะฟังเหตุผลใครสักเท่าไหร่นะคะ ขวัญว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับมาไวไปไวไหมคะ ผุดๆโผล่ๆหรือ <laughs> อาจจะเจ้าอารมณ์สักหน่อยนะคะนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง หรือใครสักคนหนึ่งนะคะ ได้ตัดสินใจจากเขาไปแบบว่ากระทันหันทันด่วนก็ได้นะคะเนาะ หรือเขาได้ตัดสินใจออกไปจากความสัมพันธ์ของใครสักคนหนึ่งแบบกระทันหันทันด่วนก็ตามนะคะ ซึ่ง ใครสักคนหนึ่งที่ได้เดินออกจากเขาไปแล้วนะคะ เป็นการออกไปจากสถานการณ์นี้นะคะ มันเป็นความรักที่แลดูเหมือนว่ามันได้แบบว่า แห้งเหี่ยวลงโรยลาลงเป็นการเดินจากไปแบบว่าไม่มองหน้ากันเลยก็ได้นะคะเนาะ อ่า นะคะ คนรักของเขานะคะ อาจจะ ได้ตัดสินใจออกไปจากเขาแล้วไม่สนใจเขาแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ ยังไม่ลืมความรู้สึก ครั้งนี้ได้เลย หรือคนที่ชาว ธาตุน้ำดิวอยู่นะคะ เขายังไม่ลืมคนรักเก่าๆสิ่งเก่าๆเขาอยู่นั่นเอง หรือ อ่า เขายังไม่สามารถลืมคนที่เดินออกไปจากชีวิตเขาได้นั่นเอง เขายังรู้สึกเสียใจ ยัง ยังรู้สึกผิดหวังอยู่นั่นเองนะคะ ยัง ยัง เขาเรียกว่ายังเศร้ายังเสียใจอยู่กับคนที่ได้ตัดสินใจออกไปจากเขานั่นเองนะคะเนาะ เขาก็ผิดหวังนะคะ แล้วก็เป็นการที่พยายามอยู่ กับตัวเองให้ได้นะคะเนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่สิ่งที่เขาขาดก็คือความรักนั่นเองนะคะนะ เขาก็พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้ อยู่แบบสดๆสวยๆ แล้วก็ทำตัวเองให้มีค่านั่นเองนะคะเนาะ ขวัญว่าเขาก็เสียใจนะคะ จาก ใครก็ได้ที่ได้เดินจากเขาไปหรือเอ่อเขาได้เดินจากคนหนึ่งไปนั่นเอง เขาก็ยังไม่ลืมนะคะ ยังรู้สึกเศร้าเสียใจ ยังก้าวออกจากจากสถานการณ์นี้ไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเขาเองก็ได้ที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่ เอาแต่ใจตัวเอง หรือใครสักคนหนึ่งที่เอาแต่ใจตัวเองกับเขา ก็เลยทำให้ต้องมีการ ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็ยังรู้สึก วิตกกังวล ยังรู้สึกเสียใจนะคะ ยังออกจากสถานการณ์นี้ไม่ได้นั่นเองเนาะ ส่วนสำหรับบางท่านนะคะ คนรักของชาวธาตุน้ำนะคะ เขาก็พร้อมนะคะ เขามีพร้อมแล้วกับการสร้างครอบครัวครั้งนี้นั่นเองนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเคยผิดหวังมาหรือเปล่านะคะเนาะ เคยผิดหวังเสียใจกับความรัก ครั้งหนึ่งมา ซึ่งเขาก็ยังไม่สามารถที่จะลืมได้นั่นเองนะคะเนาะ แต่ยังไงแล้วเขาก็พร้อมที่จะเดินก้าวไปข้างหน้ากับใครสักคนหนึ่งนะคะ เป็นการที่ เขาพร้อมที่จะลุยแล้วนะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้ชาวราศี สีมีน กรกฎพิจิกธาตุน้ำนั่นเองสำหรับคนโสดในช่วงเดือน พฤษภาคม นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย บางท่านบางคนก็จะได้กลับมา หาคนเก่าคนที่คุณรอคอยนะคะ บางท่านก็จะได้จบ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แยกย้ายกันไป บางท่านก็จะได้กลับมาเคลียร์ปัญหาแล้วก็ก้าวต่อไปด้วยกันนะคะ ส่วนบางท่านก็จะมี ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะนะ แล้วก็จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ คนใหม่ๆ จากการเดินทาง ไปทำงานก็ได้ หรือเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ที่จะทำให้ได้เจอเขานะคะ ส่วนสำหรับบางท่านบางคนก็จะ โฟกัสที่ตัวเองนะคะ มองถึงอนาคตตัวเอง แล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของ การเงินนะคะ อยากจะให้ครอบครัวตัวเองสุขสบาย แล้วก็ทำตัวเองให้มันดีนั่นเองนะคะเนาะ ทำหน้าที่ของตัวเองรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องงานก็ได้ที่คุณ อยากจะรับผิดชอบนะคะ และก็ คุณชาวธาตุน้ำคนโสดก็อยากจะออกจากสถานการณ์คนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้สนใจคุณสักเท่าไหร่นะคะเนาะ เป็นคนที่นิ่งๆเฉยชากับคุณนั่นเอง แล้วคุณก็อยากจะจบจากเขาแล้ว อยากจะมองไปข้างหน้าแล้วอะค่ะ ไม่อยากจะ ติด กับความรู้สึกที่มัน ไม่ชัดเจนหรือยังหาทางออกให้ไม่ได้ ขวัญว่าช่วงนี้คุณอยากจะตัดสินใจแล้วก็ออกจากสถานการณ์นี้แล้ว แล้วก็ก้าวไปข้างหน้านั่นเองนะคะเนาะ โอเคค่ะ ความรัก ของคนโสดธาตุน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ คลิปหน้าจะเป็นยังไงกันเนาะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ชอบที่ขวัญทำก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ และกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะ รับการแจ้งเตือน ว่าขวัญได้อัพอะไรลงบ้างนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามนั่นเองนะคะเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะนะ ก็ถ้าท่านใดอยากจะเข้ามาติมาชมหรืออยากจะมาแลกแลกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ก็เข้ามาเม้นมาพูดมาคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ ขวัญจะพยายามตอบให้ได้ทุกๆเม้นนั่นเองนะคะเนาะ เข้ามาพูดคุยเข้ามาแซวกันเป็นพี่เป็นน้องก็ได้นะคะนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ